Subaru คันนี้นะครับ ลูกค้าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของฟิล์ม สาม เอ็ม นะครับสำหรับบานหน้าลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวของ สาม เอ็ม Crystalline นะครับ ซี สี่สิบ หรือเทียบเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าทำไมนะครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่าเขามีกล้องนะ พอเป็นพวก lane keep นะครับ เราใช้ตัวของฟิล์มที่มีความใส ก็จะทำให้ lane keep ทำงานได้ดี และทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็อยากได้ฟิล์มที่กันความร้อนสูงอย่าง สาม เอ็ม Crystalline นะครับ ส่วนบานข้างนะครับ เน้นความเป็นส่วนตัวคู่หน้านะครับ จะสังเกตได้ว่ามันไล่ใกล้เคียงกับสีของคู่หลังเลย คู่หน้าอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ซี เอ็ม ไอ อาร์ สิบห้า นะครับ สามบานหลังจะเป็น ซี เอ็ม ไอ อาร์ ศูนย์ห้า หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่พอเราอยู่ในร่มนะครับ แล้วจะสังเกตได้ว่าตัวเนี้ยมันสีไม่เท่ากันเลย นี่ แต่ว่าเวลาเราอยู่บนท้องถนน สีมันเท่ากันนะครับ แสดงว่าเวลาเราอยู่ในช่วงตอนกลางคืน มันก็จะทำให้เราขับง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าเราติด สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันนะครับ เวลารถสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ หรือรถตู้นะ ปัจจุบันนี้เขาจะติดไล่สีแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวของตัวฟิล์มนะครับ มันเหมาะกับการใช้งานแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ อย่างเช่นสามบานหน้าเนี่ยเราจะเน้นความใสเคลียร์เป็นหลักครับ ส่วนสามบานหลังนะครับ เราก็จะเน้นตัวของความเป็นส่วนตัวเป็นหลักครับ เวลาเราจะดูฟิล์ม สาม เอ็ม Crystalline โลโก้เขาจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ตัวของ Crystalline มันจะค่อนข้างจางนิดหนึ่งนะครับ ส่วนบานข้างนะครับ เลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าขับง่ายไม่ว่าตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสไตล์แบบแวมไพร์เน้นว่าเหมือนกับว่ามันโดนแสงโดนแดดอย่างเงี้ยไม่ชอบ อาจจะต้องขยับเป็น แปดสิบ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันลูกค้าบอกว่าอยากให้มันมองสบายๆตาสามบานหน้าเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยมีเด็กมีหลานอย่างเงี้ยครับ เอาให้มันมืดๆ เวลาเขากินนมหรือเขาจะนอนนะครับ จะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะ ส่วน สาม เอ็ม ตัวนี้นะครับ รับประกันนาน เจ็ด ปีดูแลกันยาวๆเลยนะครับ นี่ ส่วน Ultra Clear คือตัวไหน และ สอง ตัวนี้ต่างกันยังไง สาม เอ็ม Crystalline นะครับ เหมาะกับบานหน้ามากๆ เขาจะใสและกันความร้อนดีที่สุดนะครับ สำหรับตัวที่ไม่กันสัญญาณ ไม่รบกวนพวกเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ถือว่าดีมากๆ ท็อปมากๆ อยู่หนึ่งในสามของบานหน้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ ส่วนบานข้างนะครับ ก็แนะนำว่าเป็น สาม เอ็ม Ultra Clear นะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่า สาม เอ็ม Ultra Clear เนี่ยนับว่าเป็นตัวที่เซรามิกตัวท็อปสุดของ สาม เอ็ม ดีที่สุดแล้วครับ ของ สาม เอ็ม นะ เนื้อใส มือนอกสว่างในเนื้อไม่ขุ่นนะครับ ตอบโจทย์ในทุกๆมุมมองนะครับ โอเคครับ ส่วนการเลือกฟิล์มขึ้นอยู่กับการที่เรานะครับใช้ตัวของ รถยังไง ถ้าเราใช้รถในช่วงตอนกลางวันบ่อยก็ติดเข้มๆครับ เราใช้ตอนกลางคืนบ่อย ก็ติด ใสๆครับ แต่ในกรณีที่เราใช้ตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะครับ เราก็แนะนำให้ติดทั้งเข้มและใส หรือติดสีกลางๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานในการใช้งานนะ ยังไงต้องขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ติดฟิล์มดีๆ ภายในไม่กรอบ ลดน้ำมันได้ แล้วก็ไม่ร้อน อารมณ์เย็น ขับรถได้ดีนะครับ ขอบคุณครับ